ถ้าจะเข้าวิทยาลัยนี้จำเป็นต้องเล่นกีฬาเป็นหรือเป็นนักกีฬาหรือเปล่าครับ
ควรเป็นนักกีฬาจะดีมากครับ แต่อาจจะไม่ต้องเก่งมากก็ได้ แต่ควรมีกีฬาที่ชอบอย่างน้อยหนึ่งชนิดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆครับ
แล้วที่นี่เปิดสอนกีฬาอะไรบ้างครับ
จริงๆเปิดสอนเยอะมากนะ มีตั้งแต่กีฬาทีมอย่างบาสเกตบอล หรือว่าฟุตบอล ฟุตซอล ตะกร้อ แบดมินตัน เทนนิส มีหมดเลยกีฬาเดี่ยวก็มีเยอะมากกีฬาต่อสู้ยูโด หรือจะเป็นฟันดาบฟันดาบไทย ฟันดาบสากลอะไรมีหมดเลยค่ะ แล้ววินเล่นอะไรบ้างไหมคะ
เล่นครับ เป็นนักกีฬาฟุตบอลครับ
อื
นี่ก็อยากเข้าเอกบอลใช่ไหม
ม
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ให้พี่จินนี่พาไปทดสอบสมรรถภาพกันเลย เคยทดสอบบ้างไหม
เคยครับ
เคยเหรอ เคยเหรอ
เคยครับ
เอาเหรอ โอเค อีกรอบหนึ่งก็ได้
ได้ครับ
นะ
บอกคร่าวๆก่อนว่าการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยเป็นการทดสอบ 2 แบบก็คือการทดสอบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสุขภาพ กับการทดสอบเกี่ยวกับการทักษะการกีฬาก็คือ 2 อย่างก็คือประชาชนทั่วไปกับนักกีฬา
ครับ
แต่สำหรับนักเรียนเข้าใหม่เนี่ยเราจะทดสอบในเชิงของประชาชนทั่วไป เชิงสุขภาพมากกว่า ก็จะมีวัดความดันโลหิต วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ วัดแรงบีบมือ ดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือ วัดแรงเหยียดขา ดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา วัดความยืดหยุ่นก็ดูความยืดหยุ่นของ ข้อต่อของเรากล้ามเนื้อของเราว่าเป็นยังไง แล้วก็สุดท้ายก็คือดูในส่วนของระบบหัวใจไหลเวียนเลือด เพราะว่าเวลาเราทดสอบไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าณขณะตอนนี้สุขภาพของเราในเบื้องต้นเป็นยังไง แล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวเอง หรือว่าออกกำลังกายไปในทิศทางไหน หรือว่าตั้งเป้าหมายของตัวเองไหมว่าเราอยากออกกำลังกายแบบไหนในวิชาเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเนี่ยน้องๆก็จะได้เริ่มเรียนตั้งแต่ปี 2 เรียนรู้การใช้เครื่องมือ
อืม
ก็จะมีทีมอาจารย์ทั้งหมดในรายวิชาทั้งหมดก็เกือบ 10 ท่าน รวมทั้งพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วย ในสัปดาห์ที่ 9 10 11 12 น้องๆก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำโครงการจริงๆ
ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้ว่าเราทดสอบไปเพื่ออะไร แล้วเราจะแก้ไขยังไง
เป็นไงบ้างครับน้องวิน ไปทดสอบมาแล้ว โอเคไหม
ดีครับผมมันทำให้รู้ว่าสมรรถภาพของผมเป็นอย่างไรบ้างครับ วิทยาลัยนี้เปิดกี่หลักสูตรครับ มีอะไรบ้าง
มีทั้งหมด 2 หลักสูตรครับ หลักสูตรแรกคือวทบ หรือวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกาย ส่วนหลักสูตรที่2นะครับก็คือสสบ หรือว่าศิลปศาสตร์บัณฑิต ซึ่งศิลปศาสตร์บัณฑิตเนี่ยแบ่งด้วยกันทั้งหมด 2 สาขา สาขาแรกคือสาขาวิชาเอกการออกกำลังกายและการกีฬา ส่วนสาขาที่ 2 ก็คือสาขาวิชาเอกกีฬาฟุตบอลครับผม
ความแตกต่างของแต่ละหลักสูตรนี่มีอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นวทบอ่ะมันจะเน้นไปทั่ววิทยาศาสตร์พี่ภูมิเรียนวทบส่วนสสบเนี่ยมันจะเน้นไปทั่วการจัดการกีฬา การจัดการแข่งขันหรือว่าการออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่เอกฟุตบอลก็ตามชื่อเลยเป็นเน้นฟุตบอลค่ะ
ใช่เรียนฟุตบอลเยอะ แต่ละปีจริงๆ ปีหนึ่งเนี่ยมันจะเรียนค่อนข้างเหมือนกัน ส่วนปี2เนี่ยจะเรียนพวก anatomy แล้วก็ปี3เนี่ยของวทบก็จะมีพวกวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่มเข้ามา เช่นเภสัชเวชศาสตร์การกีฬา ส่วนสบก็จะเป็น
ธุรกิจการกีฬาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ปี3เทอม2นะมีฝึกงานด้วย พอปี 4 เราก็จะเรียน personal trainer ค่ะ เป็นเกี่ยวกับฟิตเนสทั้งหมดเลย เป็น weight training เทอม2เหมือนกันเลย แล้วก็ไปฝึกงานกัน มีทั้งหมด 2 รอบอีกอย่างหนึ่งปี 1 กับปี 2 ตอนนี้หลักสูตรใหม่อ่ะมันมีให้ไปดูงานนอกสถานที่ด้วย ก็คือเราอ่ะจะพาน้องอ่ะไปดูสถานที่การทำงานจริงๆ
อ๋อ อันนี้พี่พามาดูห้องเรียนบรรยาย เรียนวิชา anatomy หรือว่ากายวิภาค
และไม่ต้องเรียนแค่ปฏิบัติอย่างเดียวหรอครับ
คือจริงๆอ่ะเราจะเรียนทั้งบรรยายแล้วก็ปฏิบัติ
ใช่
ควบคู่ไปพร้อมกันแต่ว่าก่อนที่จะไปปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องเรียนในห้องเรียนก่อนเหมือนแบบถ้าเกิดว่าน้องไม่เห็นภาพอะไรในหัวเลยเงี้ยไปปฏิบัติบางทีอ่ะการที่เราไปอธิบายตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้ไปต่อได้ค่อนข้างช้าหรืออาจจะไม่เข้าใจไงเพราะฉะนั้นการมีพื้นฐานจากในห้องเรียนการบรรยายก่อนจะทำให้น้องเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็พี่จะพาหนูไปดูว่าหลังจากเนี้ยหนูเรียน Anatomy เสร็จแล้วหนูจะไปต่อยอดได้ยังไง
น้องวินนี่พี่พาน้องมาดูห้อง weight training นะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่ากายวิภาคที่เราเรียนไปเมื่อกี้มันจะต่อยอดกับวิชา weight training ได้ยังไง
มันสำคัญมากเลยนะอย่างที่เราเรียนทฤษฎีกันข้างบนใช่ไหมเราก็จะรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนทำอะไรได้บ้างก็จะไปต่อยอดได้ในการพัฒนา ร่างกายของเราให้มันเป็นในทิศทางที่เราคาดหวังเอาไว้หรือว่าพัฒนาจุดด้อยให้แข็งแรงมากขึ้น
และได้เรียนทุกหลักสูตรไหมครับ
วิชานี้เรียนทุกหลักสูตรครับ คือเป็นวิชาหลักของเราด้วยแหละที่ใช้ต่อยอดในด้านอื่นๆเยอะมาก
พูดตรงๆว่าวิชานี้สำคัญแทบจะที่สุดเลยด้วยซ้ำ
เป็นไงบ้างครับเรียนกับอาจารย์
รู้สึกดีครับได้รู้ว่าใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
อ๋อ ตึงไหมครั้งแรก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ห้องที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็คือห้องปฏิบัติการทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือ Sport Science Research นะครับก็ห้องเราเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนเช่นกันนะครับ ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือในส่วนของ Sport Physiology หรือสรีรวิทยากีฬานะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็น Sport Biomechanics หรือชีวกลศาสตร์การกีฬา น้องๆก็จะมีโอกาสได้มาเรียนในห้องนี้มากขึ้นในส่วนของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับเพื่อได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับ เทคโนโลยีทางด้านกีฬาต่างๆ ว่าเฮ้ยเครื่องมือทดสอบในห้องนี้เนี่ย มันสามารถพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาคนนั้นเนี่ยเพื่อให้เขาบรรลุถึงจุดสูงสุดของเขาได้อย่างไร
และเอกฟุตบอลมีโอกาสได้เรียนห้องนี้ไหมครับ
มีโอกาสครับหลักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับพี่ก็จะแนะนำเกี่ยวกับว่านักฟุตบอลที่ดีเนี่ยเราควรต้องวัดสมรรถภาพอะไรเขาบ้าง หรือถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยเราจะ apply หรือประยุกต์ในหลักวิชาต่างๆเนี่ยมาใช้กับนักฟุตบอลที่เราดูแลได้อย่างไรสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ลองเกี่ยวกับเครื่องวิเคราะห์แก๊ส นะครับเราเรียกเครื่องนี้ว่า Oxycon Mobile เครื่องนี้จะมีความสามารถในการวัดความสามารถในการใช้ออกซิเจนของเรา ซึ่งโดยส่วนใหญ่เวลานักบอลนะครับเราก็จะดูว่านักเตะคนนั้นเนี่ยมีความฟิตเพียงพอหรือไม่สำหรับการเซ็นสัญญา ตรงนี้นะครับเราก็มาใช้วัดสมรรถภาพเขาได้เช่นกันครับผม
พี่นี่ห้องอะไรอะครับ
ห้องนี้เป็นห้อง replay มันจะเป็นห้องเกี่ยวกับการฟื้นฟูหลังอาการบาดเจ็บ
แล้วถ้าผมมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนี่มาปรึกษาที่นี่ได้หรือเปล่า
ปรึกษาได้ค่ะ คือที่เนี่ยจะมีทั้งหมอนะ นักวิทย์กีฬาแบบพวกเราก็มีนักกายภาพด้วย คือไม่ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่จะไปพบแพทย์เนี่ย ก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้เหมือนกัน
แล้วถ้าสมมตินักศึกษาที่เข้ามาใหม่แล้วสนใจที่จะศึกษานี่มาที่นี่ได้หรือเปล่าครับ
ห้องนี้ยังไม่มีในหลักสูตร ไม่ได้อยู่ในคาบวิชา แต่ถ้าเกิดว่าน้องสนใจจริงๆอ่ะ ก็สามารถมาปรึกษากับพี่ๆเขาได้แล้วนอกจากนี้นะ ตอนฝึกงานอ่ะ สามารถมาฝึกที่นี่ได้นะ เขารับชายคนแล้วก็หญิงคนเลย มาดูเรียนรู้เรื่องกายภาพควบคู่ไปด้วย แล้วก็ได้ทำงานจริงๆกับคนไข้จริงๆ ที่นี่ก็เป็นที่ที่แนะนำค่ะ
สาขาฟุตบอลนะครับเป็นสาขาที่เราเน้นเรื่องฟุตบอลเป็นหลักแต่ว่าเราจะเรียนทั้งเทคนิคฟุตบอลต่างๆแล้วก็เรียนในเรื่องที่เกี่ยวกับวิชาการกีฬาต่างๆรวมทั้งเรียนในเรื่องการจัดการกีฬาสุดท้ายก็คือเป็นกรรมการ ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าคนที่สนใจเข้าต้องทำยังไงบ้างครับ
สิ่งแรกคือต้องชอบในกีฬาฟุตบอลก่อนนะครับเพราะว่าคือรู้อยู่แล้วว่ามาเรียนสาขานี้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับฟุตบอลข้อต่อมาคือไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาฟุตบอลก็ได้ขอแค่มีสิ่งที่ชอบนะครับเพราะว่าบางทีหลายๆคนไม่ได้อยากเป็นนักฟุตบอลอยากเป็นโค้ช เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬามาก่อน
แล้วจำเป็นต้องเล่นฟุตบอลเป็นด้วยไหมคะ
ซึ่งจริงๆ เล่นเป็นแต่ไม่ต้องเก่งก็ได้ครับเพราะว่า เวลาเราสอนนักเรียนหรือ นักกีฬาเนี่ยเราต้องโชว์ให้เด็กเห็นใช่ไหมครับเพราะงั้นถ้าเราไปเตะบอลไม่เป็นเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็ไม่มีเพราะงั้นมันต้อง ทักษะพอสมควรครับผม
ความพิเศษของหลักสูตรนี้แตกต่างจากที่อื่นอย่างไรครับ
เรา มีที่เดียวในประเทศไทยครับเรียนเจาะเข้าไปในกีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะทั้งการวิเคราะห์เกมการขึ้นเกมเติมเกมหรือว่าการทำเกมทุกอย่างเราเรียนหมดนะครับเราเรียนคล้ายๆโค้ชเลยครับ
ตั้งแต่ทักษะฟุตบอล1ยันทักษะฟุตบอลจนปี4เลยครับ
ใช่ครับแล้วก็มีทักษะเทคนิคการสอนด้วยครับ
จบไปผมจะต่อยอดอะไรได้บ้างครับ
น้องสามารถเป็นครูได้นะครับถ้าเกิดน้องต้องการไปสอบบรรจุหรือว่าน้องจะไปเป็นครูทีม academy ครับเป็นสตาฟโค้ชตามสโมสรต่างๆได้เช่นกันครับอย่างพี่ๆของพวกเราที่จบไปก็ทำในสโมสรใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับเชียงรายยูไนเต็ดที่เพิ่งได้แชมป์ไปก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่ได้ไปทำ
ถ้าเกิดน้องอยากแบบจบไปแล้วอยากเป็นโค้ชนะครับพี่เชื่อว่าหลักสูตรเด็กฟุตบอลนะครับสอนครอบคลุมในการเป็นโค้ชอยู่แล้วครับหลักสูตรนี้เข้มข้นอยู่แล้ว
เพราะมีที่เดียวในประเทศไทย
ถ้าสมมติอยากเรียนที่นี่ครับต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับมีการสอบทั้งหมดกี่รอบมีการจำกัดเกณฑ์น้ำหนักอายุหรือส่วนสูงของผู้สมัครไหมครับแล้วเราสามารถเปลี่ยนหลักสูตรระหว่างที่เรียนได้ไหมครับที่นี่มีเรียนภาษาอังกฤษไหมครับ